สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเอาแฮร์พีชนะคะ ผมจริงนะคะ ผมแท้ๆเลย เส้นผมของคนไทยนะคะ เอามาให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้มาเลือกกันนะคะ ก็เป็นงานคุณภาพเกรดซูเปอร์เอจริงๆเลยนะคะ ก็เรามีหลากหลายความยาวเนาะ ก็รอบนี้นะคะทำมา 7 ชิ้นเองนะคะ แค่ 7 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็เป็นผมที่ยาวเนี่ย อย่างอันนี้คือยาวยาวมาก ตัวนี้ยาว 70 เซนเลยนะคะ 70 เซนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำรายละเอียดของสินค้าให้ดูท้ายคลิปนะคะ สามารถเข้าไปเลือกได้ อันนี้ก็จะโชว์ให้ดูเป็นวิดีโอแล้วกันนะคะ มาเส้นผมนะคะก็จะไม่ผ่านการทำเคมีเลยนะคะ เราตัดผมมาแบบไหนนะคะ เราก็ทำแบบนั้นเลย แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือจะบอกว่าสระแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ไดร์ไม่เซตอะไรทั้งสิ้นนะคะ พอผมแห้งแล้วนะคะ ก็เอามาให้ลูกค้าดูเลยเนี่ย แต่อย่างตัวเนี้ยผมสวยมาก ผมก็สวยมากเลยนะ เป็นผมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็นุ่มนิ่มสลวยนะคะ มีน้ำหนักสุดๆเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ถ้าใครนะคะ ผมปลายแดงๆแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลองนะ มันจะไม่ยาวมาก อันนี้อยู่ที่ประมาณ 45 เซนนะ ก็ใครต้องการเพิ่มความหนาของผมนะ ก็เอาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะมีอาการหยักโศกเล็กน้อยเนี่ยตามภาพเลยนะ ถ้าใครต้องการทำผมหยิกหรือดัดอะไรอย่างเงี้ย ชอบม้วนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดีเหมาะกับการดัดเอาไปดัดเอาไปม้วนลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโอเคมากนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ผมค่อนข้างหนานะคะ ผมเส้นใหญ่ มาดูอีกชิ้นต่อไป ชิ้นนี้ก็คือจะบอกมันก็ดีทุกอันนะ จะบอกว่าอันไหนมันดีไม่ดีกว่ากันเนี่ยไม่เลยนะคะ ก็ทุกชิ้นคือดีหมดเลยนะคะ แล้วแต่ผมธรรมชาติของลูกค้าที่เอามาขายแต่ละท่านเนี่ย ยังไงนะคะ ผมเขาเป็นแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ให้ความหนาล็อตเนี้ยจะเพิ่มแบบผมที่หนาหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำแบบบางเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบจบนะคะ จบเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดกิฟต์สักชิ้นเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สั่งซื้อแล้วนะคะ แจ้งแม่ค้าแล้วกันว่าติดกิฟต์กี่ตัวนะคะ 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลยนะ เวลาเราวัดความยาวนะ จะบอกว่าเนี่ยเราจะไม่นับนะคะ ที่ปลายผมที่มันแบบว่าเหมือนแบบแค่ปลายๆแบบบางๆเนี่ยเราจะไม่นับ เราจะมีแจ้งนะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปดูได้ นี่เห็นไหมมันสวยจริงๆ สวยจริงๆทุกคน ก็อ่ะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์เข้ามาเลยละกันนะคะ add ไลน์เข้ามาเลยที่ Line @annwigs เนาะ @annwigs @annwigs นะคะ ก็ หรือว่าอย่ามาดูสินค้าจริงที่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็แยกสินค้าไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ถุงใส่อะไรไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูแล้วกันค่ะ หน้าร้านก็อยู่ที่รามคำแหงซอย 24/3 นะคะ เข้ามาไม่ถูกก็ search Google Map เลยว่า Ann-Wigs นะคะ แล้วก็เดินทางมาตาม Google Map เลยนะคะ แต่ว่าขอให้วิ่งที่ถนนรามคำแหงนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามาด้านหน้านะคะ เพราะซอยนี้เป็นวันเวย์ถ้ามาจากพระราม 9อ่ะ มันก็จะพาวิ่งไปหัวหมากเนาะ มันก็จะแบบว่า ต้องเข้าด้านหลัง ซึ่งมันเข้าไม่ได้ก็ต้องมาวนมาด้านหน้าอยู่ดี นี่ตัวนี้ก็สวยดูเลยดูผม บอกเลยว่าผมเป็นแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะคะ ไม่มีการ เอามาไดหรือว่าทำอะไรเพิ่มเลย โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะ ท้ายคลิปกันค่ะ ชิ้นนี้นะคะ กว้าง 28 ยาว 56 cm นะคะ ราคา 6,900 ชิ้นนี้ค่ะ กว้าง 25 cm นะคะ ยาว 55 cm ราคา 7,900 นะคะ ก็ค่อนข้างหนานะคะ ชิ้นนี้นะคะ กว้าง 25 cm ยาว 55 cm ราคา 5,900 ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ กว้าง 28 ยาว 55 cm ราคา 8,900 ค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ กว้าง 26 cm ยาว 45 cm ราคา 6,900 ค่ะ ต่อมานะคะ ชิ้นนี้กว้าง 28 cm ยาว 55 cm ราคา 7,900 ค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ ยาวสุดเลยค่ะ กว้าง 26 นะคะ ยาวถึง 70 เซนนะคะ 9,900 บาทค่ะ สั่งซื้อสินค้าที่ LINE @anwigs